มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คำสั่งกระทรวงกลาโหมออกหนังสือเซ็นแต่งตั้งบัวขาว บัญชาเมฆ คำสั่งจากสำนักงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแต่งตั้ง ร้อยเอกสมบัติ บัญชาเมฆ หรือที่รู้จักกันในชื่อบัวขาว บัญชาเมฆ เข้าดำรงตำแหน่ง คณะทำงานด้านการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารสาธารณะ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาแสดงความรู้สึกต่อการได้รับตำแหน่งดังกล่าว บัวขาวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าภาคภูมิใจครับที่ได้รับหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอีกรูปแบบหนึ่ง คำสั่งสำนักงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแต่งตั้ง ร้อยเอกสมบัติ บัญชาเมฆเป็นคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์ และการสื่อสารสาธารณะ หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปมีประชาชนและก็แฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีและให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ